เกม Kirby Nightmare in Dreamland เป็นเกมแนว 2D Side Scrolling หรือ Platformer หรือที่เราเรียกกันเข้าใจง่ายๆว่า เกมตะลุยด่าน เป็นเกมสำหรับ Game Boy Advance และ Advance SP เกมนี้วางขายครั้งแรกที่ญี่ปุ่นวันที่ 25 ตุลาคม 2002 ต่อมาที่อเมริกาวันที่ 2 เดือนธันวาคมในปีเดียวกัน และยุโรปวันที่ 26 กันยายน 2003 โอเค นี่จะเป็นส่วนของหน้าปกเกมแล้วก็หลังปกเกม เดี๋ยวผมจะอ่านหลังปกเกมให้นะครับ ทุกคนใน Dreamland สูญเสียความสามารถในการฝันไป ดูเหมือนว่า King Dedede ได้ขโมยคทาดวงดาว ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของ Fountain of Dreams หรือน้ำพุแห่งความฝันนะครับ และมอบชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายให้กับลูกน้องของเขา โลกต้องการฮีโร่ตัวกลมสีชมพู ในขณะที่เคอร์บี้ออกผจญภัยเพื่อกอบกู้คทาดวงดาว เขาจะต้อง Copy skill ต่างๆ หรือศัตรูในแบบต่างๆ เนี่ย เพื่อนำความฝันที่ดีกลับคืนสู่ Dreamland โอเคครับ ส่วนต่อไป cutscene บอสแต่ละด่านนะครับ โดยจะเรียงตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านสุดท้ายครับ สรุปตอนจบของเกมนะครับ ใครที่อยากเล่นเองสามารถข้ามตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่ได้คิดว่าจะกลับไปเล่นก็ ฟังได้เลยนะครับ Kirby ฮีโร่ของเราได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อกอบกู้คทาดวงดาว แต่ปรากฏว่า King Dedede ไม่ได้ทำอะไรที่ชั่วร้ายเลย แน่นอนเขาไม่ได้พยายามทำร้ายน้ำพุแห่งความฝัน ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีศาจไนท์แมร์ปรากฏขึ้นในน้ำพุ ปีศาจไนท์แมร์ขี่กระแสของ Fountain of Dreams สร้างความเสียหายและทรมานผู้อยู่อาศัยในดรีมแลนด์ เมื่อ King Dedede ซ่อนคทาแห่งดวงดาว ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของ Fountain of Dreams เขาซ่อนมันไว้อย่างปลอดภัยให้พ้นจากปีศาจไนท์แมร์ การยืมพลังของ King Dedede ทำให้ Kirby สามารถเอาชนะปีศาจไนท์แมร์ได้ ตอนนี้คทาแห่งดวงดาวถูกส่งกลับไปที่น้ำพุแห่งความฝันแล้ว ความฝันของทุกคนจะกลับคืนมา เตรียมหมอนของคุณแล้วเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับฝันดี คือผมชอบมากนะครับ จากหลังปกของเกมเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า คือ King Dedede เนี่ยเขาขโมยคทาแห่งดวงดาวที่เป็นพลังงานของน้ำพุ เขาขโมยมันเพื่อไม่ให้ทุกคนในดรีมแลนด์ฝัน เขาขโมยความฝันของทุกคนไป เพราะมันมีปีศาจที่เป็นฝันร้ายเข้ามาในดินแดนของเขา เขาเลยต้องทำให้ทุกคนอ่ะไม่ฝัน เขาค่อนข้างเป็นราชาที่เก่งมากเลยนะ จากหลังปกแล้วก็มาดูตอนจบเนี่ย อ๋อ ก็พอเข้าใจเลยว่าทำไม King Dedede ถึงต้องทำอย่างนั้น ผมชอบนะ ผมชอบไอ้เพนกวินนี่ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สามารถติดตามผลงานการเล่นแบบเรียลไทม์ได้ที่เพจ Facebook จีนจัน 24HR จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ